ต่อจากเมื่อวานนะครับ พรุ่งนี้กินสายไหม ขึ้นติกะนะครับ หมวดสาม นะ อกุศลวิตก ครับ คำว่าวิตกก็คือ ความคิด ความนึก ความตริ ความตรึก ความตรอง หรือว่าความดำริ ขึ้นในใจนะครับ ความหมาย ใกล้เคียงกัน แต่ ในตำราเขาเขียนว่าความตริ ตริก็คือการนึกการคิดนี่แหละครับ อกุศลวิตก สามนะครับ ก็คือความนึกความคิดในทางที่เป็นอกุศลหรือเป็นบาป ประกอบด้วยหนึ่งกามวิตก ความนึกความคิดความตริในกาม นะ สองพยาบาทวิตก นะครับ ความนึกความคิดความตริในทางพยาบาท สามวิหิงสาวิตก ความนึกความคิดความตริในทางเบียดเบียน นะครับ ความนึกความคิดที่ประกอบไปด้วยราคะ นะ เช่นคิดจะไปทำกาเมสุมิจฉาจาร นะทำอนาจารผิดประเพณีประกอบด้วยความเพ่ง นะครับ อภิชฌา นะ หรือคิดแส่หาในทางลาภอันไม่ชอบธรรมจะเป็นกามวิตกนะครับ ความตริด้วยความนึกความคิดประกอบด้วยพยาบาทมีโทสะเป็นมูล คิดทำลายผู้อื่นจะเป็นพยาบาทวิตก ความตริประกอบด้วยเจตนาเป็นเหตุ อยากจะสร้างความลำบากให้ให้แก่ผู้อื่น มีโมหะเป็นมูล นะครับ เช่นนี้เรียกว่าเป็นวิหิงสาวิตก คือคิดจะเบียดเบียนเขา นะครับ ธรรมะข้อต่อไปคือกุศลวิตก ซึ่งตรงกันข้ามกันนะครับ ธรรมะที่จะแก้กันได้ก็คือทางตรงกันข้ามกันกันนะครับ ประกอบด้วยเนกขมวิตก ความตริในทางออกจากกาม อพยาบาทวิตก ความตริในทางไม่พยาบาท อวิหิงสาวิตก ความตริในทางไม่เบียดเบียนนะครับ ความตริเพื่อทำในใจไม่ให้ลุแก่อำนาจกิเลสกาม และไม่คิดไม่คิดยึดติดในอยู่ในวัตถุกามนะครับ จะเป็นเนกขมวิตก นะ แต่ในที่นี้สมเด็จพระมหาสมณเจ้าท่านอธิบายว่า เนกขมะนี้ ท่านหมายเอาว่าการออกบวช เพราะความมุ่งหมายของผู้บวชย่อมเป็นไปในทางนั้นนะครับ คือออกจากกาม ความตริด้วยอำนาจเมตตาให้ผู้อื่น ปรารถนาความดีความงามเพื่อให้ผู้อื่น จะเป็นอพยาบาทวิตกนะครับ ความตริที่เป็นไปด้วยอำนาจกรุณาในผู้อื่น จะทำอะไรอะไรก็เนื่องด้วยผู้อื่นนะครับ ปราณีคิดถึงความลำบากของผู้อื่นนะครับ ไม่ใช้ให้ตรากตรำไม่ทำความลำบากให้แก่เขา โดยไม่จำเป็นจะเป็นอวิหิงสาวิตกนะครับ คือไม่เบียดเบียน หัวข้อธรรมต่อไปคืออัคคิ สามคือไฟสามครับ ประกอบด้วยราคะขิคือไฟคือราคะโทสะขิไฟคือโทสะโมหะขิ นะ ไฟคือโมหะนะครับ สามประการนี้ พุทธองค์ทรงแสดงเป็น พระสูตรสูตรหนึ่งคืออาทิตตปริยายสูตร แสดงโปรดชตินสามพี่น้องจนสำเร็จพระอรหันต์นะครับพร้อมบริวาร นะ ไฟสามกองนะครับไฟคือ ราคะไฟคือเออไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะ ครับที่ ที่คอยเผา นะเผา ใจอยู่ตลอดเวลานะครับ สามประการนี้ หัวข้อต่อมาคืออัตตะหรือประโยชน์นะครับประโยชน์สามนะประโยชน์สามประการคือทิฏฐธรรมิกถประโยชน์ ประโยชน์ในภพนี้ สัมปรายิกถประโยชน์ประโยชน์ในภพหน้า ปรมัตถประโยชน์ประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพานนะครับ ของ นักธรรมโทมีอยู่สองใช่ไหมเออนักธรรมตรีมีอยู่สองประโยชน์ คือทิฏฐธรรมิกะประโยชน์ในชาตินี้กับสัมปรายิกถประโยชน์ในชาติหน้า แต่ของนักธรรมโทขึ้นมาเป็นมีปรมัตถประโยชน์เพิ่มไปอีกหนึ่งนะครับเป็นสาม หัวข้อต่อมาคืออธิปไตยะ นะครับอธิปไตยะ คือความเป็นใหญ่ นะครับอธิปไตยะคือความเป็นใหญ่นะครับ ข้อแรกครับอัตตาธิปไตยะความมีตนเป็นใหญ่ เผด็จการนะครับ ง่ายๆโลกาธิปไตยะความมีโลกเป็นใหญ่อันนี้ประชาธิปไตย คือพวกมากนะครับพวกมากลากไป ธรรมาธิปไตยะความมีธรรมเป็นใหญ่นะครับไม่ได้สนใจตนเองว่าชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไร ไม่ได้สนใจโลกว่าโลกจะไปทางไหนมาทางไหนเอาความถูกต้องไว้ก่อนนี่คือธรรมาธิปไตยะนะครับ หัวข้อต่อมาคืออนุตตริยะสามนะครับ ทัศนานุตตริยะความเห็นอันเยี่ยม ปฏิปทานุตตริยะความปฏิบัติอันเยี่ยม วิมุตตานุตตริยะคือความพ้นอันเยี่ยมนะครับ ความเห็นในที่นี้ นะ ท่านอธิบายไว้อย่างคลุมเครือมากๆว่า เป็นความเห็นที่เหมือนกับในพุทธภาษิตที่ว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา จัดเป็นทัศนานุตตริยะ ซึ่งผมมองว่าความเห็นอันนี้ ไม่ใช่ความเห็นด้วยตาเนื้อ แต่เป็นความเห็นธรรมนะครับความเห็นธรรม จึงจะ ควรว่าจะเป็นความเห็นอันเยี่ยมนะครับ การปฏิบัติอันเยี่ยมนะครับเมื่อเห็นแล้วเมื่อเห็นธรรมแล้วก็ย่อมปฏิบัติธรรมนั้นนะ และก็เมื่อหลุดพ้นแล้วก็จัดว่าเป็นการทำลายกิเลสอาสวะเป็นอหุปธรรม จะเป็นมุตตานุตตริยะคือเป็นความพ้นอันเยี่ยม อภิสังขารสาม นะครับมีอยู่สามอย่าง คือหนึ่ง ปุญญาภิสังขาร อภิสังขารคือบุญ สองอปุญญาภิสังขารอภิสังขารคือบาป สามอเนชาภิสังขารอภิสังขารคืออเนชา นะ แต่ตามที่ผมเคย สอบถามครูบาอาจารย์มา ท่านก็จะอธิบายไว้ว่าปุญญาภิสังขารคือ สิ่งที่เข้ามาปรุงแต่งทำให้เรา เอ่อเกิดกุศล เกิดกุศลเริ่มแต่เกิดกุศลในใจ ครับคำว่าสังขารเป็นการปรุงแต่งอยู่แล้วอปุญญาภิสังขารคือสิ่งที่ปรุงแต่งแล้วทำให้เราเกิดอกุศล ส่วนอเนชาภิสังขารคือมันเป็นกลางๆท่านอธิบายว่ามันเป็นกลางๆจะว่ากุศลก็ใช่ จะว่าไม่ใช่อกุศลจะจะว่าเป็นอกุศลก็อาจจะใช่ เป็นกลางๆนะครับเป็นกลางๆเหมือนอย่างกิริยาที่เป็นกลางๆคือกิริยาของการเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ นะครับมันก็เป็นกลางๆอยู่แล้วมันไม่จัดว่าเป็นบุญเป็นบาป ครับ ลำดับต่อมาก็ จะเป็น อาสวะสามนะครับอาสวะสาม อาสวะคำว่าอาสวะจะได้ยินอยู่บ่อยๆนะครับ กระทำกิเลสอาสวะให้สิ้นไปแล้วนะ คำว่าอาสวะเนี่ย ท่านเปรียบเหมือนของหมักของดองน้ำเมลัยอะไรต่างๆนานา นะแต่ผมเคยอ่านเจอตำราหนึ่งท่านเปรียบเหมือนกับ ที่บ้านใครมีโอ่งน้ำก็จะเข้าใจ โอ่งน้ำกินนะโอ่งมังกรเล็กๆก็ได้ใหญ่ๆก็ได้ อาสวะท่านเปรียบเหมือนกับตะกอนที่อยู่อยู่ก้นโอ่ง ตราบใดที่เราไม่เอาขันไปตักน้ำในโอ่งตะกอนมันก็จะไม่ฟุ้ง นะครับ เหมือนกับว่าอาสวะเนี่ยมันเป็นกิเลสที่นองเนืองเป็นกิเลสที่นองเนืองอยู่ในสันดาน ถ้าไม่ไปกวนมันมันก็จะไม่โผล่มา เหมือนกับฝุ่นหรือตะกอนที่มันอยู่ก้นโอ่ง ถ้าเราไปตักน้ำในโอ่งมันก็จะฟุ้งออกมาทำให้น้ำนั้นมันขุ่น แต่ถ้าปล่อยไว้เฉยเราเปิดโอ่งดูน้ำก็จะใสจนเห็นตะกอน อย่างนั้นนะครับมันคือตะกอนแบบนั้นนะ อาสวะสามคือ กิเลสอันเป็นเหตุอยากได้นะ กามาสวะนะครับ ภวาสวะคือกิเลสอันเป็นเหตุให้อยากเป็น อวิชชาสวะคือ กิเลสคืออวิชชาความหลงไม่รู้จริงหรือความเขลานะครับ ความเขลา นะ คนเราอยากได้นะอยากได้อยากมี สิ่งนู้นสิ่งนี้อยากได้สิ่งนี้เพราะอาสวะประเภทใด นะ ก็ เป็นเหตุให้ อาสวะนั้นเกิดขึ้นจะเป็นกามาสวะนะคือความอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากมีนะครับ คนอยากเป็นอยู่อยากเกิดนะเพราะอาสวะประเภทใด อาสวะนั้นจะเป็นภวาสวะ คนที่เขาไม่รู้แจ้งเหตุการณ์ควรที่จะได้รู้ นะ อย่างที่เขาเรียกว่าเส้นผมบังภูเขาเพราะอาสวะใดเป็นเหตุอาสวะนั้นจะเป็นอวิชชาสวะ ก็เอาง่ายๆว่ากามสวะคืออยากได้กิเลสแห่งความอยากได้เข้ามาก็ จะเป็นกามาสวะนะครับ ความอยากจะเป็นนู่นเป็นนี่นะ อยากเป็นนู่นเป็นนี่อยากอยู่ในภพนู้นภพนี้เป็นอยากเป็นเทวดานางฟ้าอะไรก็ว่าไป เขาเรียกว่าความอยากเป็นนะครับเรียกว่าภวาสวะ ส่วนอวิชชาสวะคือ กิเลสที่มาปิดบังปัญญาไม่ให้รู้จริงนะครับ กรรมสามครับกรรมที่ทำด้วยกาย เรียกกายกรรม กรรมที่ทำด้วยวาจาเรียก กรรมกรรมที่กรรมที่ทำด้วยวาจาเรียกวจีกรรมนะครับ กรรมที่ทำด้วยใจหรือคิด ด้วยใจเรียกว่ามโนกรรมครับมโนกรรม ก็จะมีถามว่าทำไม คิดแค่คิดมันก็เป็นกรรมเหรอ ให้ย้อนไปดู กุศลกุศลไอ้อกุศลกรรมบถสิบนะครับจะมีกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสาม ตรงนั้นน่ะจะชี้แจงแถลงไขให้ท่านเข้าใจได้อย่างดีเลยนะครับ เมื่อมีการกระทำทางกายทางวาจาทางใจมันย่อมมีทางออก นะครับทางออกแห่งการกระทำนั้นเขาเรียกว่าทวาร ทวารที่แปลว่าประตู เพราะนั้นมันเป็นได้ทั้งทางเข้าและทางออกนะครับประตู กายทวารคือทวารทางกายทวารคือกาย วจีทวารคือทวารคือวาจา มโนทวารคือทวารคือใจคือใจนะครับ อย่างเช่นการทำปาณาติบาตหรืออทินนาทาน จะเป็นกายกรรม นะ เพราะว่าทำเอง นะ จะเป็นการทางกายทวาร นะครับมันออกมาทางกายแต่ถ้าเราใช้ให้คนอื่นเขาทำนะ จะเป็น วจีทวาร นะครับ ส่วนมุสาวาท หรือพูดโกหก จะเป็นวจีกรรมเพราะพูดทางปากนะ พูดทางปากจะเป็นทางวจีกรรมแล้วก็มันออกทางปากก็จะเป็นวจีทวาร แต่ถ้าเราโกหกโดยไม่ใช้ปากใช้ร่างกายเช่นยักหน้ารับสั่นหัวปฏิเสธเนี่ย จะเป็นกายทวารนะครับ แต่เป็นวจีกรรมนะ มันแสดงออกทางกายนะครับ ญาณสามนะครับ อตีตังสญาณ อนาคตังสญาณปัจจุปันนังสญาณ นะ อันนี้จะคุ้นๆกันอยู่นะถ้าใครสวดอภิธรรมบ่อยๆอตีตังสญาณคือญาณในส่วนอดีตนะครับอนาคตังสญาณคือญาณในส่วนอนาคต ปัจจุบันนังสญาณคือญาณในปัจจุบัน ปัญญารู้สาเหตุในหนหลัง อันบันดาลให้มันเกิดขึ้นในปัจจุบันจะเป็นอตีตสญาณ อตีตังสญาณ ปัญญารู้จักคาดเดาเหตุผลในอนาคตอันจะเกิดขึ้น เรียกเป็นอนาคตังสญาณ ปัญญารู้จักว่าควรทำอย่างไรเมื่อเหตุหรือผลเกิดขึ้นในที่ใด จะเป็นปัจจุบันนังสญาณนะครับ ตกใจ ส่วนญาณสามข้อนี้นะครับตอน ตอนผมสอบนักนักธรรมโทปีปีนู้นนะ มันออกนะครับ
โซไม่ได้ทำงานเยอะจัง
มันออกนะครับคือสัจจญาณนะครับ สัจจญาณกิจญาณและกตญาณ ญาณสามอันเป็นไปในอริยสัจสี่ นะครับ สัจจญาณคือปรีชาอย่างรู้อริยสัจ กิจญาณคือ อย่างรู้กิจอันควรทำ
งานเยอะมาก
นะครับ ส่วนกตญาณคือ อย่างรู้กิจอันกระทำแล้ว สัจจญาณเนี่ยรู้ว่านี่ทุกข์ อันนี้สมุทัยอันนี้นิโรธอันนี้มรรค แค่รู้ก็จะเป็นว่าสัจจญาณนะครับ แต่เมื่อรู้แล้วกำหนดว่าทุกข์นี้ควรที่จะกำหนดรู้ สมุทัยเป็นสภาพที่ควรละ นิโรธเป็นสภาพที่ควรทำให้แจ้ง และมรรคเป็นธรรมชาติที่ควรทำให้เกิดอันนี้จะเป็นกิจญาณ นะครับ ส่วนญาณทั้งสี่นะเมื่อทำสำเร็จแล้ว นะ จะเป็นกตญาณ เมื่อ รู้ว่าทุกข์เราได้ละทุกข์แล้ว รู้ว่าสมุทัยเราได้กำจัด สมุทัยแล้ว นะเราได้ทำให้ถึงนิโรธแล้วเราได้ปฏิบัติตามมรรคแล้ว อันนี้จะเป็นกตญาณนะครับ เดี๋ยวขออีกข้อหนึ่งนะครับจะได้ พ ปรากฏตรงนี้คือตัณหานะครับตัณหาสาม ที่ปรากฏอยู่ในอริยสัจสี่นั่นแหละครับกามตัณหาตัณหาในกามภวตัณหาตัณหาในภพ วิภวตัณหาตัณหาในความปราศจากภพ อธิบายง่ายๆว่ากามตัณหาคือความอยากได้อยากมี ความทะยานอยากดิ้นรนทั้งหลายแหล่
นั่นแหละ สาธุ ใครเตะปากก็ไม่ได้ โยมว่าเออ เสีย